เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าวันนี้ฉันเลี้ยงเอง
กุ้งโลเท่าไหร่จ๊ะ
พันสองร้อยบาทครับ
ค่าอาหารระดับเนี้ยผมจ่ายไม่ไหวนะ
พอดียอดมันเกิน ห้าพัน บาท ทางร้านต้องขอเช็คบิลก่อนนะครับ
แต่แต่แต่ดาริงโทรศัพท์อยู่ไหนอะคือแบตแบตแบตโทรศัพท์เขาหมดอะ
แบตแบตแบตเขาก็หมด
ทำไงดีอะ
น้องดาววีคิดสมาย
เอ๊ะ นัดมาร้านอาหารหรูซะด้วย ฉันว่ามันแปลกๆนะ
ฉันว่าไม่หรอกมั้ง ถ้าแกล้งกันขนาดนี้ ฉันว่าก็เกินไปแล้วแหละ
แต่นี่ก็ยังไม่เห็นมานะ ฉันชักเสียวๆแล้วสิ
อืม เอาน่า ถ้าไม่มาเราก็กินกันเองก็ได้ แค่นี้จิ๊บ
ฮายสวัสดีทุกคน
แหม ตายยากจริงๆเลยกำลังนินทาอยู่พอดีเลย
อุ๊ย ออมแรงอ่ะ พูดอย่างนี้ได้ไง เดี๋ยวตบปากเลย ฉันยังไม่ได้แต่งงานกับดาริงฉันเลย
จ้า แม่คนสวย แล้วนี่ไม่คิดจะแนะนำดาหลิงของเธอให้ฉันรู้จักเหรอ
อ๋อเดี๋ยวค่อยทำความรู้จัก มาดาริงมานั่งกันก่อนนะคะ จะแอบจีบแฟนฉันนะยะ <coughs> ดาริงของฉันเนี่ย ชื่อเชค รูปหล่อพ่อรวย และที่สำคัญ อย่าไปบอกใครล่ะ เขามาจีบฉันเอง
โอ้ยนึกว่าเรื่องอะไร
ก่อนอื่นต้องขอสุขสันต์วันเกิดนะเจ้าภาพ
ขอบใจนะ ที่เลี้ยงอาหารพวกเราวันนี้
อ๋อ ได้ได้ได้เต็มที่เลยนะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าวันนี้ฉันเลี้ยงเอง วันนี้วันเกิดดาลิงทั้งที
เอ่อ ขอโทษนะครับ รับอะไรดีครับเมนูครับ
อ่ะกินกันเลย
เพื่อนกินอะไร
เออกินกุ้งกันไหมพวกเธอ
เอาสิ
กุ้งโลเท่าไหร่จ๊ะ
พันสองร้อยบาทครับ
เอาหนึ่งโลจ้ะ
ได้เลยครับ
เอาเป็ดมาด้วย จานหนึ่ง
ดี
จานเล็กจานใหญ่ดีครับ
จานใหญ่ค่ะ
ได้เลยครับ
เอาปลากระพงด้วยนะคะ
ได้ครับ ปลากระพงทำเป็นต้มหรือทอดดีครับ
เอาทอดค่ะ
ได้เลยครับ
ปานันค่าอาหารระดับเนี้ยผมจ่ายไม่ไหวนะ
อยู่เฉยๆนะ ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวฉันใช้วิธีเดิม อิ่มท้องกินฟรีตังค์ไม่ต้องจ่ายด้วย
เอ๊ะ ซุบซิบอะไรกันเหรอ
อ๋อ พอดีว่าเช็คเขาอยากสั่งกลับไปทานที่บ้านด้วยอ่ะ ใช่ไหมคะเช็ค
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ งั้นผมขอเบิ้ลเป็นสองเลยนะครับเมื่อกี้
อ๋อ
เอากลับบ้านนะครับ
ได้เลยครับ
สั่งต่อไหมเอาสิ เอาอะไรดี อืมฉันเอาต้มยำทะเลละกัน ต้มยำทะเลหนึ่งค่ะ
เออฉันเอาปูผัดผงกะหรี่ที่หนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ
เอาด้วยเอาด้วย เอาห่อกลับบ้านนะคะ
ครับผม
ฉันเอาหมี่หยกด้วยนะ
เอาแบบนี้ด้วยค่ะ
ได้เลยครับ
เอาขนมจีบซาลาเปาด้วยนะคะ
ครับ
แบบนี้ด้วยนะคะ
ครับผมได้เลยครับ รับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
เอาอะไรอีกไหม
ไม่เอาละพอแค่นี้ก่อน
ขอบคุณค่ะดาริง
ขอบใจจ้า
นี่พวกเธอถ้าไม่อิ่มอ่ะสั่งเพิ่มได้เลยนะ เช็คคะร้านนี้มีเค้กนะ เดี๋ยวเขาสั่งเค้กร้านนี้เลยเนาะ ดาริงเป่าเค้กเลยไหมคะ เขาอิ่มแล้วอ่ะ
เอาสิ
เอ่อ ขอโทษนะครับ พอดียอดมันเกิน ห้าพัน บาท ทางร้านต้องขอเช็คบิลก่อนนะครับ
อ๋อ ได้สิ
แต่แต่แต่ดาริงโทรศัพท์อยู่ไหนอะคือแบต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 โทรศัพท์เขาหมดอะ
เออ แบตแบตแบตเขาก็หมด
เอ่อททำไงดีอะ
ไม่เป็นไรหรอก ที่ร้านน่าจะมีที่ชาร์จ
ที่ร้านมีที่ชาร์จหรือเปล่าคะ
มีครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจ่ายเงินสด เออเดี๋ยวเราไปห้องน้ำก่อนนะ ดาริงไปห้องน้ำกันค่ะ
ไปได้ได้
ห้องน้ำตรงไปขวามือนะครับ
ขอบคุณครับ
มาไม้นี้อีกแล้วนะ ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
อุ๊ย ไม่แพงด้วยอ่ะ คนละสามร้อยกว่าบาทเอง
ก็ประมาณ สี่ร้อย ถูกมากเลยอะเดี๋ยวเราขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะ
อีกแล้ว อิ่มแล้วก็อร่อยมากเลยเนาะ วันหลังเรานัดกันมาอีกนะ
อืมได้สิ
รอนานไหมเพื่อนๆโทษทีนะ เมื่อกี้ค่าอาหารในสวนเราใครออกให้เหรอ
เราเอง ป้าหนันโอนมาก็ได้นะ เดี๋ยวเราส่งเลขที่บัญชีให้
เออแบตเราหมดอะทำไงดี เฮ้ย เอางี้ดีกว่า อาทิตย์หน้าวันเกิดแฟนเรา เดี๋ยวเราเลี้ยงพวกเธอเอง กินให้เต็มที่เลยนะ
แต่เรา
เอาไม่ต้องแต่ไม่ต้องแต่ไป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 กันเถอะ
เห็นไหม ฉันบอกแล้ว ป้านั้นเปลี่ยนนิสัยไม่ได้หรอก
ทำไงดีละออม
เอาเค้กมาเลย
อ๋อ ได้เลยครับ
ปาหนัน เธอต้องได้รับบทเรียน
นี่คุณเราจะหมกตัวอยู่แต่ในห้องน้ำไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกนา รออีกแป๊บนึงเดี๋ยวเพื่อนฉันก็เคลียร์บิลแล้ว
แผนของคุณจะสำเร็จแน่เหรอ ผมไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกนะ
โอ้ยเชื่อฉันสิ ฉันใช้แผนกินฟรีนี้มานักต่อนักแล้ว แด่เพื่อนรักขี้งก
แด่เพื่อนรักขี้งก
นี่มันหมายความว่าไงอะ
อ๋อ เพื่อนๆของคุณบอกว่าให้เอาเค้กออกมาได้เลยอะครับ
แล้วพวกเขาไปไหนกันแล้วอะหรือว่าไปเข้าห้องน้ำแต่ทำไมฉันไม่เห็นอะ
เอ่อ คือเขากลับไปแล้วอะครับ
ฮะ
ฮะ กลับไปแล้ว
แล้วเขาจ่ายตังค์หรือยัง
ยังครับ ยอดทั้งหมด แปดพันห้าร้อย บาทครับ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์แล้วเธอปล่อยเขากลับไปได้ยังไง
ก็เพื่อนของพวกคุณบอกว่าพวกคุณจะเลี้ยง ผมก็ได้ยินนะครับ อ่า อย่ามาเล่นมุกนี้นะครับ สน.ตำรวจอยู่ข้างๆนี้เองนะครับ พวกคุณจะจ่ายดีๆ หรือจะให้ผมแจ้งตำรวจครับ
ทำไงดีอะคุณ
เพื่อนตัวแสบนะ กล้าทำอย่างนี้กับฉันเลยเหรอ ไม่ไม่จ่ายแล้วจะทำไม
ไหนคุณบอกว่าแผนคุณจะสำเร็จไง ไหนผมก็ต้องมาล้างจานอยู่นี่
โอ๊ยหยุดบ่นเถอะน่ะรีบล้างจะได้รีบกลับบ้านอายเขา เนี่ยโทรศัพท์ฉันก็เพิ่งผ่อนหมดฉันก็ต้องเอามามัดจำเพื่อจ่ายค่าข้าวกับทางร้านอีก ชีวิต
จำไว้นะคะ คนเรายิ่งสนิทยิ่งต้องเกรงใจ อย่าเห็นว่าเพราะเป็นเพื่อนกัน แล้วจะยิ่งหาทางเอาเปรียบเพื่อนได้ เพราะเรื่องแบบนี้ เพื่อนเขาไม่ทำกันนะคะ
พี่ชายเธอก็คงตกอับไม่ต่างกันหรอกมั้ง ดีนะที่ฉันเลิกกับพี่ชายเธอก่อนอะไม่งั้นฉันคงต้องได้มาเป็นเด็กเสิร์ฟแบบเธอแน่ๆเลยอะ ต้า นี่เหรอร้านที่เธอบอกอะ
ใช่ใช่ร้านนี้แหละ ร้านโปรดฉันเอง
อ๋อ หน้าร้านก็ตกแต่งพอใช้ได้นะ
ในร้านยิ่งกว่านี้อีก ไป เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
โหสวยจริงด้วยอะต้า
ไม่ใช่แค่สวยนะ อาหารก็อร่อยสุดยอดอย่างนี้เลย ไปไปนั่งก่อน แถมเจ้าของร้านนี้ใจดีพูดเพราะด้วยนะ
แหมกีตาร์ที่มาบ่อยๆเนี่ยเพราะอาหารอร่อยหรือว่ามาจีบเจ้าของร้านกันแน่
โอ้ยจีบไม่ได้หรอกเขามีแฟนแล้ว
โอ้ไม่ต้องเศร้านะ
โอ้ยเศร้าบ้าอะไรของเธอล่ะ
ขออนุญาตนะคะ ขอโทษนะคะที่ให้รอ
ครับผม
นี่เมนูค่ะ
ของผมเอาเหมือนเดิมเลยนะครับ
ได้เลยค่ะคุณทาวิน ว่าแต่วันนี้พาแฟนมาด้วยเหรอคะ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ครับ เป็นเพื่อนกันเฉยๆครับ
แหม ของฉันเอาเป็นสเต็กปลากับแดงโซดาก็แล้วกันค่ะ
ได้เลยค่ะ รออาหารสักครู่นะคะ
ครับ
นี่ต้าแหมมองตาไม่กระพริบเลยนะ
โอ้ยเธอเลิกแซวฉันได้แล้ว เดี๋ยวเขาได้ยินเข้าเขาก็ไปฟ้องแฟนเขาหรอก
จ้าไม่แซวแล้วจ้า แต่ถ้าอาหารร้านนี้ไม่อร่อยอย่างที่เธอบอกนะ เธอโดนแน่
เออเออ เธอคอยดูก็แล้วกัน แล้วจะติดใจ
สเต็กปลาได้แล้วค่ะ
ขอบคุณ
พี่หอมแหมม
จำฉันได้ด้วยเหรอ ไม่เจอกันนานสบายดีเนาะ
หนูสบายดีค่ะ
อุ๊ย ทำไมพี่ชายเธอถึงปล่อยให้น้องสาวสุดที่รักมาเป็นเด็กเสิร์ฟแบบนี้ล่ะ น่าสงสารจังเลยอะ พี่ชายเธอก็คงตกอับไม่ต่างกันหรอกมั้ง ดีนะที่ฉันเลิกกับพี่ชายเธอก่อนอะไม่งั้นฉันคงต้องได้มาเป็นเด็กเสิร์ฟแบบเธอแน่ๆเลย
ถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวก่อนนะคะ
นี่ออมแอม เธอรู้จักน้องเขาด้วยเหรอ
รู้จักดีเลยแหละ ก็น้องสาวตัวดีของแฟนเก่าฉันนะสิ ที่ฉันต้องเลิกกันก็เพราะเด็กนี่นี่แหละ
ยังไงอะฉันไม่เข้าใจอะ
ก็เด็กนี่ไปฟ้องแฟนเก่าฉันว่าฉันแอบคุยกับคนอื่นนะสิ
เอ้า ก็สมควรแล้วนี่ เขาจะได้มีอนาคตที่สดใส
เอ้า นี่กีตาร์เธอเป็นเพื่อนฉันจริงปะเนี่ย
เฮ้ยฉันแค่แซวเล่นนะอ่ะกินเถอะ เดี๋ยวอาหารเย็นหมดไม่อร่อยนะ กินสิ อืม นี่อร่อย อือหือ นี่แหละรสชาติที่คุ้นเคย เป็นไง รสชาติถูกปากไหม
อืม อร่อยแบบเนี้ย ฉันพลาดได้ไงเนี่ย
เป็นไงล่ะ ฉันบอกแล้ว
ฉันกินไม่ไหวแล้วอ่ะ อิ่มมากเลยอ่ะ
เป็นไง ร้านนี้สุดยอดอย่างที่ฉันบอกไหม
ก็ถูกใจนะ ร้านก็สวย อาหารก็อร่อย แต่
หึ แต่อะไร
แต่ฉันไม่ชอบเด็กเสิร์ฟ
โอ้ย เธอจะไปอะไรกับเขานักหนา เรื่องมันผ่านมาแล้วก็ให้แล้วไปสิ
ฉันนึกอะไรดีๆออกละ
อะไรของเธออีกล่ะ
คอยดูแล้วกัน อุ๊ย ไม่น่าซุ่มซ่ามเลยอะน้องคะ มานี่หน่อยค่ะ
มีอะไรเหรอคะคุณลูกค้า
พอดีว่าพี่เผลอทำหกอะค่ะ น้องช่วยเช็ดให้หน่อยได้ไหมคะ เร็ว ไปเช็ดสิ มันเสียเวลาฉันนะ
ค่ะ นี่พี่ออมแอมทำแบบนี้ทำไมคะ
นั่นน่ะสิออมแอมเล่นแรงเกินไปเปล่า
ไม่แรงไปหรอกกีตาร์นี่มันยังน้อยไปกับสิ่งที่เธอทำกับฉัน
แต่นี่ก็ผ่านมานานแล้วนะคะแล้วอีกอย่างพี่ก็เป็นคนผิดเองด้วย
หืมนี่เธอว่าฉันเหรอ
เฮ้ยออมแอมใจเย็น
หนูไม่ได้ว่าพี่ค่ะหนูพูดความจริง
หืม
แอมอยา เธอทำอะไรของเธอแอม สาดน้ำใส่ตัวเองทำไม
พี่ทำอะไรของพี่อ่ะ
ก็จะทำให้เธอโดนไล่ออกจากร้านนี้ไงล่ะ เจ้าของร้านเจ้าของร้านคะ
ค่ะคุณลูกค้ามีอะไรเหรอคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
เด็กเสิร์ฟที่นี่นะสิฉันแค่ขอให้เขามาเช็ดโต๊ะให้แต่เขาไม่พอใจมาสาดน้ำใส่ฉัน
ไม่จริงนะคะ
อย่ามาโกหกแล้วฉันจะเปียกได้ยังไง คุณคะไล่เด็กเสิร์ฟคนนี้ออกไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปสงสารยิ่งอยู่ยิ่งทำให้ร้านคุณล่มจม
คุณคงเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ โฟมไม่ใช่เด็กเสิร์ฟที่ร้านค่ะ โฟมเป็นน้องของแฟนฉัน วันนี้โฟมมาช่วยงานที่ร้านเฉยๆค่ะ และอีกอย่างนะคะ น้องไม่ทำนิสัยต่ำๆแบบนั้นหรอกค่ะ
งั้นแสดงว่าเธอเป็น
ใช่ค่ะพี่วันเป็นแฟนพี่มิว
สวยแล้วไม่เล่า
แต่น้องเธอทำจริงๆนะฉันไม่ยอมฉันจะเอาร้านเธอไปประจาน
เชิญเลยค่ะพี่ออมแอมแต่พี่คงไม่รู้ว่าที่ร้านก็มีกล้องวงจรปิด
เออผมต้องขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับอย่าเอาเรื่องเพื่อนผมเลยนะครับ เอ่อนี่ค่าอาหารนะครับไปเร็วออมแอมไป
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ยังจะไปขู่เขาอีกไป
อย่าไปทำนิสัยแบบนี้นะโฟม แต่งตัวก็ดูดี นิสัยดูไม่ได้เลย
ค่ะพี่วัน